สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่เจ็ดนะคะ เราก็ได้มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เห็นไหม เราได้มาถึงตรงนี้แล้ว เดี๋ยวทำให้ดูใหม่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็มาถึงตรงนี้แล้วเรา ถักโซ่สองนะคะ ตีให้ตรงหลักนี้นะคะ แล้วดึงผ่าน แล้วเราก็เลื่อนห่วงโซ่เรามา แล้วซีให้ตรงหลักนะคะ ดึงผ่าน แล้วเราก็ลงในช่องนี้นะคะ เขาจะมีอยู่สามช่อง เราก็ ซีลงในช่อง เราก็ถักโซ่ โซ่สามนะคะ ถักโซ่สาม แล้วก็ พันหัวเข็มสองครั้ง ถักให้ตรงหลักนะคะ หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง ห้าครั้ง หกครั้ง เจ็ดครั้งนะคะ พอเราได้เจ็ดครั้งแล้วนะ เราจะรวบนะคะ ดึงผ่านมาหมดเลยนะคะ จัดเขาให้พอดีก่อน แล้วรวบ ดึงล็อกให้แน่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เราจะถักโซ่แปดนะคะ ปกติของเราตรงนี้จะถักโซ่สิบนะคะ โซ่สิบเห็นไหม โซ่แปดก็จะห่างอยู่ประมาณนี้ ถ้าเป็นโซ่สิบเขาก็จะห่างช่องใหญ่กว่านี้นะคะ แต่คนถักจะเอาโซ่สิบก็อุ้ย เอาโซ่แปดก็พอนะคะ หลัก ตอนที่เราจะทำตัวแรกเราต้องพันหัวเข็มสองครั้ง ปลดหนึ่งค้างไว้ เราจะเหลืออยู่สาม เราจะลงในช่อง ทุกหลักนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วดึงผ่านนะคะ ดึงผ่านแล้ว ล็อกไหม ให้แน่นประมาณนี้นะคะแล้วถักโซ่แปดค่ะ สี่ห้า หกเจ็ดแปด ประมาณนี้นะคะ เราจะทำให้เขาเป็นแบบนี้นะคะ พันหัวเข็มสองครั้งหลักแรก กดหนึ่ง จะเหลือสามห่วงนะคะหลักแรก สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง ห้าครั้ง หกครั้ง เจ็ดครั้ง แล้ว ดึงผ่านนะคะ ล็อกไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ประมาณนี้นะคะ เราจะถักแบบนี้ไป นะคะถักแบบนี้ไปนะคะเห็นไหม เราจะรวบเขานะคะเราจะรวบเขา เห็นไหมเราจะรวบเขาให้เป็น อย่างนี้นะคะถักมาให้ถึงตรงนี้นะคะแล้วเรามาเจอกันอีกนะคะ พอเราถัก จุดรวบมาถึงตรงนี้แล้วนะคะทุกหลักแล้วนะคะ แถวนี้เราจะไม่ได้ถักพลิกกลับไปมานะคะเราจะถักแบบนี้เวียนรอบไปเลยนะคะ พอเรารวบแล้วล็อกไหมด้วยโซ่หนึ่งแล้วเราก็พันหัวเข็มสองครั้ง ลงในช่องนี้นะคะ ไม่เอาสองครั้งก็ได้เอาหนึ่งครั้งเขาจะไม่ได้ห่าง ลงอย่างนี้นะคะ ขึ้นมาพอประมาณนะคะ อย่างนี้นะคะล็อกไหมด้วยโซ่หนึ่ง ล็อกอีกครั้งโซ่หนึ่งนะคะ พันหัวเข็ม สองครั้ง ลงใน พัดตัวต่อไปเลยนะคะ อุ้ย สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วดึงผ่านนะคะ รวบดึงผ่านหมดเลยนะคะ ล็อกไหมด้วยโซ่หนึ่ง เราก็ จะถัก อีกโซ่แปดนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หมุน สองครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วดึงผ่านหมดเลยนะคะ ดึงผ่านหมดเลย ล็อกไหมหนึ่งครั้ง จะถักโซ่แปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เราก็ถักแบบนี้ไปนะคะ พันหัวเข็มสองครั้ง ปลดหนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม หลักที่สี่ หลักที่ห้า หลักที่หก หลักที่เจ็ด แล้วดึงผ่าน ล็อกไหม ดึงให้แน่นนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เราก็ถักแบบนี้ไปนะคะเห็นไหม ก็จะเป็นจุดรวบแถวนี้เราจะไม่ได้พลิกกลับไปมานะคะ เขาก็เป็นยู่ยี่อย่างนี้นะคะ พอเราไปรีดแล้วเขาก็ไม่ยู่ยี่แล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ ถักไปค่ะถักอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ พอเราถักได้มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เราก็ ซีลง มันมีสามช่องอย่างนี้นะคะหนึ่งสองสามเราต้องลงช่องกลางนะคะ แล้วดึงขึ้นมานิดนึง ล็อกโซ่หนึ่งนะคะ พันหัวเข็ม ก็ดึง ขึ้นมาห่วงต่อไปเลยนะคะปลดหนึ่งนะคะค้างไว้ ค้างไว้อย่างนี้นะคะสามแล้วพันหัวเข็ม ลง หลักต่อไปนะคะ เราจะถักแบบนี้เวียนรอบไป เลยนะคะเพราะว่า แถวนี้เขาจะไม่ เขาจะไม่ได้พลิกกลับไปมาเหมือนกับทำพัดนะคะเขาจะเป็นตัว รวบปลายนะคะ รวบปลายพัดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ พันหัวเข็มสองครั้ง ปลดหนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม หลักที่สี่ ห้า หก เจ็ด ดึงผ่านบทเลยนะคะ ล็อกไหมหนึ่งครั้ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ถักโซ่แปดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วดึงผ่านหมดเลยปลดหมดเลยนะคะ ล็อกไหมหนึ่งครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด <coughs> ขอโทษนะคะ พันหัวเข็มสองครั้ง หลักแรกปลดหนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม หลักที่สี่ หลักที่ห้า หลักที่หก หลักที่เจ็ด แล้วก็ พันหัวเข็มปลดบทเลย ล็อกไหมหนึ่งครั้ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เราก็ถักแบบนี้ไปเลยนะคะ ไม่ได้พลิกกลับนะคะ แถวนี้ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแล้วรวบปลดเลย ล็อกไหมหนึ่งครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะ โซ่แปดค่ะ พันหัวเข็มสองครั้ง เราก็ถักอย่างนี้ไปปกติ จนมาถึง ตรงจุดเริ่มต้นของเรานะคะ คนถักจะถักให้ดูดอกนี้ พัดนี้เป็นพัด สุดท้ายเพราะว่า แล้วเราค่อยมาเจอกันอยู่ที่พัด ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้ก็พันหัวเข็มทำ เอฟ ขึ้นมา แล้วโซ่หนึ่งแล้วเราก็พันหัวเข็มมา พัดตัวต่อไปเลยนะคะ สองครั้ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วรวบบทเลย ล็อกไหมด้วยโซ่หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เราก็จะทำอย่างนี้ไปจนจบนะคะ เขาก็จะเป็นอย่างนี้ก่อนนะคะ พอเรามาถัก เอฟ เหมือนกับตัวนี้แล้ว เขาก็จะไม่ยู่ยี่แล้วนะคะ เขาก็จะดึงกันลงไปแบบนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ เขาก็จะดึงกันลงไป ประมาณนี้นะคะ แล้วเรามาเจอกันที่ จุดเริ่มต้นของเราอีกนะคะ สวัสดีจ้า